นะครับในข้อที่6นะครับโจทย์ถามว่าเชือกเส้นหนึ่งยาว 63.50 เมตรนะครับลวดเส้นหนึ่งยาว 3,275 เซนติเมตรนะครับเชือกยาวกว่าเท่าใดนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็คือการลบนะครับโจทย์ เมื่อไรก็ตามที่โจทย์ถามหาการเปรียบเทียบนะครับคือการลบทันทีนะครับแต่หน่วยมันต่างกันหน่วยเมตรกับหน่วยเซนติเมตรนะครับนักเรียนหน่วยเมตรกับหน่วยเซนติเมตรเราต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันนะครับเราจึงเหลือบไปดูที่ตัวเลือกนิดนึงครับ ในตัวเลือกก็จะมีทั้งหน่วยเมตรและหน่วยเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นวิธีทำของเราครูจึงแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับก็คือฝั่งเมตรกับฝั่งเซนติเมตรนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าความรู้เดิมของเราก็คือ1 เมตรนะครับเท่ากับ100เซนติเมตรนะครับเราจึงทำโจทย์ข้อนี้ได้นะครับ เชือกเส้นหนึ่งยาว63เมตร นะครับแล้วก็จุด50เมตรก็คือครึ่งเมตรครึ่งเมตรก็คือ50เซนติเมตรนะครับลบกับ ลวดนะครับลวดยาว 3,275 นะครับ 3,275 เซนติเมตรเมื่อเปลี่ยนเป็นเมตรนะครับเปลี่ยนเป็นเมตรเราก็ต้องหารด้วย100นะครับ เมื่อหารด้วย100ก็จะได้เป็น 32.75 นะครับก็คือ32 เมตรกับอีก75เซนติเมตรนะครับแล้วก็นำมาลบกันนะครับ50ลบ75ไม่ได้แล้วก็ยืมนะครับยืมจาก63ก็เหลือ62นะครับก็จะกลายเป็น150ลบ75นะครับก็จะกลายเป็น75เซนติเมตรครับ62ลบ32เหลือ30ครับ ข้อนี้เลยตอบ30เมตรกับอีก75เซนติเมตรนะครับตรงกับข้อ4ในตัวเลือกนะครับไม่ยากข้อนี้ง่ายๆครับแจกแต้มฟรี นะครับสวัสดีครับ